สวัสดีครับ ผมซีช่อง SeaZair นี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Anime Series ep 3นะครับ กับเรื่อง The Promised Neverland นะครับ พันธสัญญา Neverland นั่นเองครับผม เอ่อวันนี้ก็จะทำประวัติตัวละครเด่นมากๆ เป็นเป็นนางเอกก็ว่าได้ในเรื่องของในในในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเอมม่านะครับผมเอ่อน้องเอมม่าของเรา เอมม่านะครับ ก็ จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับที่ ผมสีออกส้มๆนะครับแดงๆหน่อยนะ เอมม่านะครับมี serial serial หรือก็คือเลขที่ฝังอยู่ตรงคอครับ ก็คือ หกสามหนึ่งเก้าสี่ นั่นเองครับผม ก็เธอเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับผมในในเรื่องนะ อายุ สิบเอ็ด ขวบ นะครับผม แล้วก็ เป็นเธอเป็นคนที่เล่นกีฬาเก่งที่สุดนะครับในแบบฟาร์ม ในแบบ สถานรับเลี้ยงเด็กนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเธอก็คนที่ ฉลาดมากๆครับก็ติด top three นะของคนฉลาดสุดใน เอ่อสสถานรับเลี้ยงเด็กก็คือจะมีเอมม่า มีนอร์แมน แล้วก็มีเรย์แต่ยังมีคลิปประวัติตัวละครสามตัวแน่นอนครับ และเธอนะครับมีวันหนึ่งเธอกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะก็ได้ไปรู้ความลับว่าที่เนี่ยว่าสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยมันไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กธรรมดามันคือฟาร์มค้ามนุษย์นะครับ ที่ค้าเนื้อมนุษย์ให้กับเหล่ายักษ์นั่นเอง พวกเธอก็ต้องหาแผนวางแผนแล้วหาวิธีทางในการออกไปจากไอสถานรับเลี้ยงเด็กนี้ได้ให้ได้นะครับผม แล้วเธอก็ต้องผิดหวังกับหม่าม้าผู้เป็นเอ่อพี่เลี้ยงเด็กหรือแม่นั่นเองว่าแบบร่วมมือกับเอ่อยักษ์อะไรอย่างนี้นะครับว่าเป็นคนไม่ดีนะก็เลยต้องหาทางออกไปให้ได้ครับ เรื่องนี้สนุกมากๆนะก็ประวัติเอมม่าก็ ประมาณนี้ครับ เธอก็เป็นตัวเด่นเป็น key สำคัญ แล้วก็เป็นตัวละครผู้หญิงตัวเดียวเลยที่เป็น เด็กสำคัญที่สุดอะที่เป็นเด็กโตที่สุดก็คือตัวละครผู้หญิงตัวนี้นั่นเองค่ะเอมม่าก็ คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็จะมา บอกให้ฟังและรับชมกันต่อไปและอยากทำคอนเทนต์อะไร ขอช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้ด้วยให้ ก็ได้นะครับผมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับผมแล้วก็จะทำตามที่ทุกคนขอนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมเรื่องนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ